ปีนี้นะคะคำขวัญวันเด็กคืออะไรคะ รู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่ความดี พี่น้องคะเราทุกคนนะคะก็มีความหวังเนาะว่าลูกหลานของเราจะมีชีวิตที่เติบโตวันต่อวันอย่างมีคุณภาพนะคะอยากจะให้เขาเป็นคนที่รู้หน้าที่ก็คือเรียนก็คือตั้งใจเรียน แล้วก็ให้เขามีวินัยตื่นกี่โมง ช่วยพ่อแม่ทำงานอะไรบ้างซักผ้าเองได้ไหมนะคะ แล้วก็ให้เขาใฝ่หาความดีเพราะว่าทุกวันนี้ความชั่วมันปันปลายคือมันเยอะมากมันกัดเกลื่อนคือมันเยอะแต่ว่าเราก็ต้องหาความดีพยายามใฝ่ทำสิ่งที่ดีต่อไปนะคะดังนั้นเราก็เลยพยายามจ้ำจี้จ้ำไชให้เขาเดินในทางที่ถูกในชีวิตของคนอิสราเอลนะคะสิ่งที่เรารู้ก็คือว่าพวกเขายึดถือยึดมั่นในคำสอนของพระเจ้าและเขาก็สอนต่อให้กับลูกหลานด้วย จนทุกวันนี้ผลที่ตามมานะคะถ้าเราดูประวัติศาสตร์ชนชาติอิสราเอลหลังจากที่ถูกจับเป็นเชลยนะคะตั้งแต่ปีค.ศ. 70 ชาวยิวกระจัดกระจายไปทั่วโลกนะคะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากพวกเขาไม่มีประเทศพวกเขากระจัดกระจายกันไปทั่วโลกนะคะเพราะว่าพวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าดื้อดึงกับพระเจ้าพระเจ้าก็เลยอนุญาตให้เขากลายเป็นเชลย และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลงอิสราเอลได้ก่อตั้งประเทศของตนอีกครั้งนะคะแล้วก็ประกาศอิสระเสรีภาพในประเทศในปีที่เท่าไหร่พี่น้องจำได้ไหมคริสต์ศักราช 1948 ประเทศอิสราเอลเล็กๆนะคะได้รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแต่พี่น้องเชื่อไหมว่าอิสราเอลแม้จะเล็กๆแต่ไม่เล็กในด้านของคุณภาพนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการเมืองเศรษฐกิจทั่วโลกคือคนยิว นะคะ52% ของสมาชิก วุฒิสภาแห่งอเมริกันก็เป็นคนยิว25%ของคนที่รับรางวัลโนเบลก็คือคนยิวนะคะหรือว่า25%ของศาสนาจารย์มหาลัยดังระดับโลกนะคะก็เป็นคนยิว เจ้าของกิจการธนาคารห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนยิว เพราะเบื้องหลังไม่ใช่ว่าเพราะพวกเขามีทรัพยากรที่มากมายแต่พวกเขาสอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกหลานจนให้ลูกหลานได้รับพรตามพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกกับโมเสสบอกกับโยชูวาบอกกับบรรพบุรุษแห่งความเชื่อเสมอว่าถ้าพวกเขาเชื่อฟังเขาจะได้รับ ผลแห่งพระพรนั้น นะคะดังนั้นพระพรไม่ใช่แค่ฝ่ายวิญญาณแต่ไปถึงฝ่ายร่างกายด้วย พี่น้องจำที่อับราฮัมได้รับคำสั่งหรือว่าได้รับถ้อยคำจากพระเจ้าได้ไหมคะว่าให้ออกไป และพระเจ้าจะอวยพรเขาให้เขากลายเป็นชนชาติใหญ่ให้เขารับพรและให้คนมากมายได้พรผ่านทาง อับราฮัมทุกวันนี้หลอดไฟเอ่ยหลายๆอย่างส่วนใหญ่คิดค้นเริ่มต้นมาจากคนยิวทั้งนั้นดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พระพรนี้ส่งต่อมาถึงคนทั่วโลกพี่น้องคะเพราะอิสราเอลนั้นเขาอยากให้ลูกหลานเดินในทางพระเจ้าและเขาหมั่นฝึกฝนเอาถ้อยคำในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ1ถึง9จดจำแล้วก็เอาสอนให้ลูกหลานต่อไปจากพระคำของพระเจ้านะคะในวันนี้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ1ถึง9ได้บอกลักษณะของครอบครัวที่ดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้าประการที่1ก็คือรับและทำตามคำสอนจากพระเจ้า รับคือรับมาและก็ทำตามออกมาเป็นภาคปฏิบัตินะคะไม่ได้รู้แค่ทฤษฎีแต่เป็นภาคปฏิบัติด้วยในข้อที่1ได้บอกว่าต่อไปนี้เป็นพระบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงบัญชาให้สอนท่านเพื่อท่านจะได้ทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านจะข้ามไปยึดครองนั้น ทุกช่วงวัยพี่น้องการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะตอนที่เรา อยู่ใน ช่วงวัยทารกอ่ะเราก็ฝึกกินใช่ไหมคะมันก็เลอะไปหมดแล้วก็ฝึกคลานฝึกเดินกว่าจะเดินได้เราก็ล้มไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ และในชีวิตเราก็จะมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะถ้าคนใต้ก็คือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าใช่ไหมคอยสอนเราในทางที่ดีนะคะบางทีท่านก็อาจจะตีเราบ้างนะคะเพราะท่านอยากจะเห็นชีวิตเราอยู่ในระเบียบอยู่ในทางที่ถูกต้องนะคะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรดังนั้นพระเจ้าบอกกฎเกณฑ์กฎระเบียบให้กับอิสราเอลเพราะอิสราเอลอ่ะณเวลานั้นพวกเขาจะข้ามไปละไปยังแผ่นดินแห่งพระสัญญาละ พี่น้องนะแผ่นดินที่เขาจะไปอ่ะคือคานาอันเป็นแผ่นดินที่คนนมัสการรูปเคารพเป็นแผ่นดินที่คนไม่เอาพระเจ้า มีโอกาสที่พวกเขาจะหลุด ดังนั้น พระเจ้าก็เลยมีคำสั่งนะคะมาให้กับโมเสสและโมเสสก็ถ่ายทอดออกไป ว่าให้พวกเขาอ่ะรับแล้วก็ทำตามคำสั่งของพระเจ้า อย่างแรกที่พระเจ้าปรารถนาให้พวกเขาทำก็คือให้ยำเกรงพระเจ้า ให้ยำเกรงพระเจ้า ตลอดช่วงวัยของชีวิตอะค่ะให้ยำเกรงพระเจ้าตลอดเวลานะคะในข้อที่2บอกว่าเพื่อท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านโดยรักษากฎเกณฑ์และพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านและบุตรหลานของท่านตลอดชีวิตของท่านเพื่อว่าวันคืนของท่านจะยืนยาว พระเจ้าให้เขายำเกรงเพราะพระเจ้าบอกว่าถ้าเขายำเกรงเสร็จแล้วพระเจ้าจะอวยพรเขา ให้วันคืนชีวิตเขาจะยืนยาวยืนยาวในที่นี้ไม่ใช่ยืนยาวด้วยความขมขื่นแต่จะยืนยาวด้วยพระพรของพระเจ้าจะยืนยาวด้วยสันติสุขจากพระเจ้า พี่น้องดังนั้นเบื้องต้นก่อนที่เราจะได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าเราจะต้องยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงอ่ะมาเพราะเรารู้พระลักษณะของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าบริสุทธิ์เรารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เรารู้ว่าพระเจ้ามีพระคุณมากมายในชีวิตเราเรารู้ว่าพระเจ้าเที่ยงธรรม เราเกิดใจยำเกรงพระเจ้าและเราก็รู้ว่าเราทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่ยำเกรงเราจะกินผลของการไม่ยำเกรงนั้นซึ่งมันเจ็บปวด และมันทรมาน และนำไปสู่ความหายนะ เราก็เลยต้องยำเกรงพระเจ้าเพราะความยำเกรงพระเจ้าให้ชีวิตกับเรา ในสุภาษิตบทที่1ข้อ7นะคะพระคัมภีร์บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของความรู้คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน ถ้าเรายำเกรงพระเจ้าเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงเราจะแก้สถานการณ์ยังไงหรือเราจะใช้ชีวิตอย่างไร เราจะเริ่มรู้โดยความรู้นี้ ไม่ใช่ความรู้ในหนังสือหรือว่าในการศึกษาทั่วไปนะคะ แต่ว่าเป็นความรู้ในชีวิตที่แบบเอาตัวรอดได้แล้วก็ยำเกรงพระเจ้าเป็นความรู้ที่มนุษย์ให้เราไม่ได้แต่เป็นความรู้ที่มาจากพระเจ้าเป็นความล้ำลึกที่เราจะสัมผัสได้ตลอดเวลาว่าเราจะต้องยำเกรงพระเจ้านะเพราะคนที่มองดูเราคือพระเจ้าดังนั้นพี่น้องทั้งหลายคะเริ่มต้นจากผู้ใหญ่ก่อนเราจะต้องเริ่มต้นจากการยำเกรงพระเจ้าแล้วความยำเกรงนี้จะส่งต่อไปให้กับลูกหลานของเราด้วยนะคะ และอย่างที่สองนะคะเราต้องรับและทำตามคำสอนจากพระเจ้าก็คือให้ฟังและระวังที่จะทำตามเพื่อผลดี นะคะในข้อที่3บอกว่าโอ้คนอิสราเอลจงฟังและจงระวังที่จะทำตามเพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและเพื่อท่านทั้งหลายจะทวียิ่งขึ้นในแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ดังที่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านได้ทรงสัญญากับท่านโอ้คนอิสราเอลจงฟังเถิดพระยาเวห์เท่านั้นทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระเจ้ากำลังเตือนกับคนอิสราเอลโดยเรียกก่อนนะคะโอ้คนอิสราเอล โอ้คนไทย พระเจ้ากำลังเตือนเราว่าให้เราฟัง มีสองหูพระเจ้าบอกว่ามีแค่ปากเดียวอย่างเมื่อเช้าที่สุภาษิตบทที่13ใช่ไหมถ้าเราเปิดปากให้กว้างก็อาจจะนำไปสู่ความย่อยยับใช่ไหม ลิ้นนะคะเป็นลิ้นเล็กๆแต่ว่าสามารถทำลายได้แต่ว่าถ้าเราเอาหูของเราที่พระเจ้าให้สองข้างอ่ะฟังให้ดีไม่ใช่แค่ฟังนะคะระวังมีสองคำสั่งคือจงฟัง และจงระวัง ระวังในการที่จะทำตาม คำสั่งของพระเจ้าหรือพระบัญญัติของพระเจ้าซึ่งจะเป็นการดีเราจะได้รับผลดีแห่งการที่เราจะทำตามนั้นอ่ะจะเกิดผลดีแน่นอนพี่น้องคะเป็นไปยากมากที่อิสราเอลจะนึกถึงน้ำผึ้งเหรอ โอ้น้ำผึ้ง พระเจ้าจะให้น้ำผึ้งไหลบริบูรณ์จะเป็นยังไงแผ่นดินที่มีน้ำนมเป็นยังไงเพราะพวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารกี่ปีคะ40 ปี นั่นนะคะ แต่ว่าพระเจ้าก็ช่วยเขาเนาะในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้นน่ะเมื่อพวกเขาเชื่อฟังอ่ะสุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับผลนะคะก็คือได้เห็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์จริงๆเมื่อพวกเขาฟังและระวังที่จะกระทำตามเพื่อผลดี พี่น้องทั้งหลายคะวันนี้พระเจ้าไม่อยากให้เราสูญเสียพระพรของพระองค์ไป ดังนั้นเราจะต้องกลับมารับทำตามคำสอนของพระเจ้าฟังและระวังในวันต่อวันระวังในการเข้าโซเชียลมีเดียระวังในการที่จะ ไม่ขี้เกียจในการมานมัสการพระเจ้าระวังในการที่จะไม่ดูหมิ่นพระคำพระเจ้า ระวังในการที่จะไม่ ออห่อหมกไปกับคำพูดที่ไม่ดีหรือว่าทำร้ายใครบางคน หรือว่ากับบางสิ่งบางอย่างนะคะเราต้องระวังให้ดีเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ถ้าพี่น้องอ่านเฉลยธรรมบัญญัติทั้งบทนะคะจะพูดเกี่ยวกับผลดีของการเชื่อฟังเนาะ เราอ่านด้วยกันข้อที่1นะคะให้เราอ่านด้วยกัน ถ้าท่านตั้งใจเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งท่านไว้ให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั่วโลก การเชื่อฟังมีแต่ผลดีทั้งนั้นนะคะพระเจ้าอยากให้ชีวิตและให้อนาคตกับเรา พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราระหว่างการเชื่อฟังเราก็ต้องต่อสู้กับหลายอย่างถูกไหมคะต่อสู้กับความคิดตัวเองต่อสู้กับเหตุผลจอมปลอมที่เข้ามาแต่ในการต่อสู้ของเราถ้าเราเลือกที่จะฟังจะอยู่ข้างพระเจ้าฟังเสียงของพระวิญญาณเราจะมีชัยชนะและเราก็จะได้กินผลแห่งการเชื่อฟังนั้นอาเมนไหมคะอาเมนเรานึกถึงมนุษย์คู่แรกใช่ไหม อาดัมเอวาเขาไม่เชื่อฟังสุดท้ายแล้วปัญหาใหญ่ก็ตามมาเลยเราทุกคนก็รับผลของการไม่เชื่อฟังนั้นแต่เราขอบคุณพระเจ้าในการไม่เชื่อฟังนั้นพระเจ้าก็มีแผนซ้อนแผนก็คือวางแผนส่งพระเยซูมาในโลกใบนี้เพื่อช่วยเราดังนั้นเราก็เห็นตัวอย่างมากมายการไม่เชื่อฟังเป็นอย่างไรอย่างชีวิตของยาโคบเอซาวยาโคบเราจำได้เนาะเอซาวก็ดูหมิ่นนะคะดูหมิ่นก็คือดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รับพรหรือแม้แต่ซาอูลพระเจ้าตั้งเขาไว้เป็นคนที่สูงกว่าได้เป็นกษัตริย์ด้วยนะซาอูลนะแต่สุดท้ายเพราะการไม่เชื่อฟังเขาก็ถูกถอดจากการเป็นกษัตริย์ดังนั้นผลที่ไม่ดีก็มีเยอะถ้าเราไม่เชื่อฟังดังนั้นวันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เรารู้ว่าถ้าเราเชื่อฟังแล้วเราจะได้รับผลยังไงถ้าเราไม่เชื่อฟังเราจะรับผลยังไงนะคะดังนั้นให้เราฟังและระวังที่จะกระทำตามเพื่อผลดีต่อชีวิตของเราในเอเฟซัสก็ได้เตือนสติเรานะคะพี่น้องบทที่5ข้อ15ถึง17พระเจ้าได้เตือนเราว่าเพราะฉะนั้น จงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าเหมือนคนไร้ปัญญา แต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย เพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าเตือนเราแบบอาจจะตรงนิดนึงนะคะ ตรงเลยนะคะว่าอย่าเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์แต่บางคนนะคะเมื่อมีโอกาสเขากลับ ใช้ด้วยการหลงไปกับตัณหาของตัวเองอย่างช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงที่เราจากคริสต์มาสไป 5-6 แห่งแล้วเราก็เริ่มเหนื่อยเนาะล้ามากและหมาของข้าพเจ้าก็ไม่สบายด้วยก็เลยดูแลยาวไปเลยนะคะจนได้ไปประชุมต่อที่ราชบุรีคือเหมือนจะไม่ได้พักเลย เราก็เลยว่า สิ้นปีเราไม่ได้จัดแต่นั่นแหละบางทีข้าพเจ้าก็ใคร่ครวญกับตัวเองนะว่าเราไม่ได้จัดให้พี่น้องมาที่นี่ระหว่างที่พี่น้องไปกินด้วยกันตามที่บ้าน ตามกลุ่มของพี่น้อง พี่น้องเลือกชีวิตแบบไหน บางคนนะคะลงโซเชียลด้วยคือกินเหล้า ข้าพเจ้าเห็นแล้วยอมรับว่าร้องไห้นะ ในฐานะที่เราเป็นผู้เลี้ยงเนาะเราก็รู้สึกว่า เมื่อไหร่เขาจะเชื่อฟังพระเจ้าสักทีไม่ต้องฟังเราก็ได้ฟังพระเจ้าได้ไหมถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ไหมการที่เราลงโซเชียลอะไรอะ เราต้องคิดดีๆนะว่าทุกวันนี้เขาก็ดูหมิ่นพระนามพระเจ้าอยู่แล้วแล้วคุณจะให้เขาดูหมิ่นพระนามพระเจ้าอีกแค่ไหนอีกนานแค่ไหน คือบางทีมันก็เหนื่อยล้าในหัวใจแต่ว่าเมื่อนึกถึงเป้าหมายและน้ำพระทัยพระเจ้าเราก็ลุกขึ้นทำต่อไปคือฟังเสียงพระเจ้าและทำต่อไป พี่น้องคะข้าพเจ้ารู้เลยว่าผู้รับใช้หลายคนน่ะทำไมเขาเลิกรับใช้พระเจ้าเพราะเขามองปัญหาแล้วเขาก็ถดถอย นะคะแต่ว่าเมื่อเรามองพระเจ้าอะค่ะพี่น้องหรือแม้แต่พวกเราผู้เชื่อทุกคนถ้าเรามองที่พระเจ้าเราเลือกจะฟังเสียงของพระเจ้า ทางอาจจะขรุขระแต่มันก็ราบรื่นได้เพราะพระเจ้าพยุงเราอาเมนไหมคะอาเมนนะคะดังนั้นเราจะต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าทุกวันเราจะใช้โอกาสในการที่ให้เป็นประโยชน์อะค่ะใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะทุกวันนี้เป็นการที่ชั่วร้าย นะคะดังนั้นเราอย่าเป็นคนโง่เขลาแต่เข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรเราจะต้องหันกลับมาเอียงหูของเราเข้าหาพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้าโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่ในวัยเดียวกันนะคะข้าพเจ้าไม่อยากให้เราฟังเสียงของเพื่อนมากกว่าฟังเสียงของพ่อแม่คือ แนวโน้มเป็นไปได้ที่เด็กจะชอบฟังวัยเดียวกัน แต่ว่าถ้าเรากลับมาคิดสักนิดนึงนะคะตั้งสติว่าอ้อคำสอนคำพูดของเพื่อนคือแบบนี้นะแต่ว่าถ้าของพ่อแม่คือจะเป็นแบบนี้และของพระเจ้าก็เป็นแบบนี้เราจะฟังยังไงเราก็ต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าทุกวันนะคะ ดังนั้นอย่างที่3นะคะที่เราจะรับและทำตามคำสอนของพระเจ้าก็คือข้อนี้สำคัญมากนะคะเพราะเป็นหัวใจของบัญญัติข้อใหญ่เลยนะคะ อย่างที่3คือให้รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเรานะคะดังนั้นในวันต่อวันน่ะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือรักพระเจ้าให้มาก in love กับพระเจ้าหลงรักพระเจ้า พี่น้องเรารักสามีของเราไหมคะ แต่หลายคนที่นี่หนูไม่มีสามี <laughs> อาจจะบอกว่าไม่ได้อยู่กับสามีค่ะ <laughs> แต่ว่าเจ้าบ่าวของเราที่แท้จริงคือพระเยซูคริสต์อาเมนไหมคะ อาเมนพระองค์อยู่กับเรานะคะดังนั้นให้เราหลงรักพระเจ้านะคะหลงรักพระองค์แล้วจะทำให้ชีวิตมีความสุขมากๆนะคะในข้อที่5นะคะได้บอกกับเราว่าท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของท่าน เราจะรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังยังไง ก็คือ ส่วนลึกอะค่ะคุณหมอจะรู้ดีนะว่า จิตใจ แต่ละอย่างเป็นยังไงนะคะจิตใจของเรานะคะลึกๆของเราอะถ้าเราเริ่มต้นที่จะรักพระเจ้านะคะต่อมาความคิดของเราการกระทำของเราทุกอย่างก็จะออกมานะคะว่าเรารักพระเจ้าคนอื่นก็จะสัมผัสได้เมื่อมีบางอย่างกระทบกับเราอะถ้าความรักพระเจ้าได้สวมกอดเราไว้อะจะทำให้เรามีกำลังมากเมื่อก่อนถ้าเรารักตัวเองนะคะใครทำไม่ดีกับเราเราก็สวนกลับทันทีนะคะเราจะไม่ยอมไม่ให้อภัยชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่ให้อภัยแต่หลังจากเรามีพระเจ้าความรักพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มในจิตใจ เราสัมผัสความรักบริสุทธิ์ของพระองค์แล้วว่าเป็นอย่างไร นะคะผลดีก็จะตามมาสู่ชีวิตของเรา ความรักของพระองค์ก็นำหัวใจของเราทำให้เราอยากจะปฏิบัติพระองค์อย่างสุดกำลังสุดความคิดนะคะสุดจิตสุดใจของเราดังนั้นวันนี้อยากให้พี่น้องแสดงความรักของพระเจ้าออกมาเป็นการกระทำด้วยนะคะไม่ใช่รู้แค่ความคิดของเราแต่ให้ออกมาเป็นการกระทำของเราและใน1ยอห์นนะคะบทที่5ข้อ2ถึง3อ่ะพระคัมภีร์ก็บอกกับเราว่าโดยข้อนี้เราจึงรู้ว่าเรารักคนทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าคือเมื่อเรารักพระเจ้าและประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์เพราะว่าความรักต่อพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และพระบัญญัติของพระเจ้านั้นจะไม่เป็นภาระหนักเกินไปอาเมนไหมคะ ถ้าเรารักพระเจ้าเราจะรู้ว่าบัญญัติของพระองค์ไม่ได้หนักเกินไปเลย และอย่างที่4นะคะเราจะรับและทำตามคำสอนของพระเจ้าได้ก็คือให้ถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในใจตลอดเสมอนะคะตอนนี้ในใจเรามีอะไรบ้าง บางคนอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เป็นสิ่งล่อนะคะในโลกนี้แต่วันนี้พระเจ้าบอกว่าให้ในใจของผู้เชื่อทุกคนมีพระคำพระเจ้าอยู่ในใจในข้อ6บอกว่าและจงให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่าน นะคะอันนี้คือพระประสงค์ของพระเจ้าเนาะเป็นพระประสงค์ที่มั่นคงที่อยากให้พระองค์นะคะให้ถ้อยคำของพระองค์อยู่ในหัวใจของพี่น้องแล้วก็การที่เรามีพระคำพระเจ้าในชีวิตอะค่ะพี่น้องจะทำให้เราไม่ทำบาปทำบาปได้น้อยลงและเริ่มยำเกรงพระเจ้าย้อนไปข้อที่1เมื่อกี้ค่ะเราจะเริ่มยำเกรงพระเจ้ามากขึ้นเพราะพระคำพระเจ้าอยู่ในใจเราเวลาที่เราจะทำบาปหรือทำบางอย่างเราจะเริ่มแบบ เอ้ยพระเจ้ามองเราเราต้องยำเกรงพระเจ้าเราต้องเป็นแบบอย่างสิเราสอนได้เราพูดได้เราบอกลูกหลานเราได้แต่เราทำไม่ได้มันก็เริ่มละอายใจถูกไหมพระวิญญาณก็เริ่มทำงานทำให้เรากลับมาเดินในทางที่ถูกต้องได้นะคะในสดุดีบทที่119ข้อ11ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจเพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์นะคะดังนั้น ถ้าเราไม่อยากทำบาปเราต้องเข้าใกล้พระคำพระเจ้าเท่านั้นดังนั้นการอ่านพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราพบคำตอบในชีวิตทำให้เรารู้ว่าชีวิตเรามันสามารถสร้างประโยชน์หรือว่าเป็นพระพรต่อเราจะได้รับการทรงนำจากพระเจ้าในแต่ละอย่างอะค่ะแต่ละอย่างที่เราจะทำบางทีเราอาจจะเป็นคนที่แบบโอ้อวดมากเกินไปพระเจ้าก็จะค่อยๆพระวิญญาณที่อยู่ในเราอะจะดึงเรากลับมาว่าเฮ้ยอย่าโอ้อวดแต่ให้อวดพระนามพระเจ้าหรือบางทีเรากำลังเกลียดบางคนอะ พระเจ้าพระคำพระเจ้าก็จะผุดขึ้นมานะคะว่าเราอย่าให้เราเป็นคนที่โกรธไวใช่ไหมคือพระคำพระเจ้าจะผุดขึ้นมาตลอดหรือบางคนอาจจะเป็นคนขี้ขโมยอย่างเนี้ยถ้าเขามีพระคำไว้ในใจอ่ะเขาจะรู้ว่ามือเขาไม่ควรจะหยิบจับของคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ขอถูกไหมคะคือพระวิญญาณจะช่วยเราการที่เราเชื่อพระเจ้ามันมากกว่าศาสนาเพราะพระเจ้าผู้ทรงเป็นชีวิตอยู่ในเราดังนั้นเราต้องให้พระคำพระเจ้าอยู่ในเราพี่น้องเดวิดซูเชนนะคะเขาเป็น นักแสดงบทนามนักสืบปัวโรนะคะ เดวิดซูเชนนะคะเขาได้เล่าว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนขณะกำลังนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำในโรงแรมแห่งหนึ่งในอเมริกานะคะเขารู้สึกอยากจะอ่านพระคัมภีร์ขึ้นมาอย่างกระทันหันในที่สุดเขาก็พบพระคัมภีร์ของกีเดียนแล้วก็เริ่มอ่านพันธสัญญาใหม่ขณะที่เขาได้อ่านนะคะก็พบกับพระเยซูและพูดว่า จากที่ใดที่หนึ่งที่ผมมีความปรารถนาจะอ่านพระคัมภีร์อีกครั้งนั่นเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงของผม ผมเริ่มต้นด้วยกิจการของอัครทูตแล้วย้ายไปที่จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลโรมและโครินธ์หลังจากนั้นผมก็มาที่ข่าวประเสริฐในพันธสัญญาใหม่และในทันใดนั้นผมก็ค้นพบทางที่ควรดำเนินชีวิตนะคะอันนี้คือคำพูดของนักแสดงคนนี้เขากลับมาหวนระลึกถึงพระคำพระเจ้านะคะดังนั้นวันนี้ให้เราใส่ใจพระคำของพระองค์ให้เราใคร่ครวญแล้วก็จะเกิดความยำเกรงเมื่อเราใส่ใจเมื่อเราท่องและฝึกฝนต่อไป นะคะและจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องประการที่สองนะคะที่อยากจะหนุนใจพี่น้องก็คือว่า ให้เราถ่ายทอดคำสอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกหลาน ถ่ายทอดคำสอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกหลานอันนี้คือลักษณะครอบครัวที่ดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะไม่ละเลยในการที่จะปล่อยปละลูกหลานให้ลืมพระเจ้าหรือไม่ให้รู้จักพระเจ้า สถิติของการไม่มีศาสนาทุกวันนี้เยอะขึ้นมากพี่น้องหลายคนเขาไม่เอาพระเจ้าเลยเขาไม่เอาอะไรทั้งนั้นเขาคิดว่าเขาพึ่งตนเองได้เขาทำด้วยตัวเองได้ พี่น้องคะวันนี้ถ้าลูกหลานถามเราว่าทำไมต้องมีพระเจ้าเราก็ต้องตอบให้ได้ว่าลูกทำไมเราต้องมีพระเจ้าทำไมเราต้องเชื่อถูกไหมคะ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะเข้ามาเติมเต็มเราในขณะที่เราว้าเหว่หรือเหนื่อยล้าที่สุดในขณะที่เราเองก็ช่วยตัวเองไม่ได้ละเหมือนลอยอยู่ในทะเลอ่ะว่ายน้ำแค่ไหนก็ทำไม่ได้ละเราต้องพึ่งพระเจ้าพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้าเป็นมากกว่าศาสนาเราต้องให้ลูกของเรานะคะพึ่งพาพระเจ้าให้มากที่สุดเพื่ออนาคตของเขาจะไม่พลาดจากทางพระเจ้าเหมือนที่อาจารย์เบย์บอกเมื่อเช้าเนาะมรดกที่ดีที่สุดคือไม่ใช่สมบัติในโลกนี้ มันก็จำเป็นไหมจำเป็นแต่สิ่งที่จำเป็นเหนือกว่าสมบัติคือพระคำพระเจ้าความเชื่อในพระเจ้า ดังนั้นอย่างแรกนะคะที่เราจะถ่ายทอดคำสอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกหลานอย่างแรกก็คือให้ฉวยโอกาสสอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกหลานในทุกเวลาพระคัมภีร์บอกยังไงบ้างข้อที่7พี่น้องอ่านด้วยกัน และท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่านและจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านั้นเมื่อท่านนั่งอยู่ในบ้านเดินอยู่ตามทางนอนลงหรือลุกขึ้นโอ้ทุกกิริยาบถนะคะพยายามสอดแทรกเรื่องพระเจ้าให้ลูกฟังนะคะข้าพเจ้าชอบภาพนี้เนาะก็คือเหมือนจูงลูกไปเนาะดังนั้นเราจะนั่งเราจะยืนเราจะทำอะไรเราสามารถพูดเรื่องพระเจ้าได้ข้าพเจ้าขออนุญาตนะคะคุณหมอกับพี่แป๋วนะคะก็เป็นพระพรมากเป็นครอบครัวที่เห็นใน Facebook ก็ตามนะคะ รู้สึกชื่นชมที่ได้สอนลูกน้องอิมมี่นะให้เดินในทางพระเจ้าได้นมัสการด้วยกันในครอบครัวนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากดังนั้นหนุนใจพี่น้องนะคะว่าถ้าเรามีโอกาสให้เราเรียกลูกมาอธิษฐานด้วยกันจับมือกันอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันก็จะเป็นภาพที่ดีมากแรกๆอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ทำต่อไปเดี๋ยวมันก็จะราบรื่นเองนะคะ ค่ะดังนั้นในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ข้อ9ก็เหมือนกันพระคัมภีร์บอกว่า แต่จงระวังตัวและรักษาจิตวิญญาณของตนให้ดีเกรงว่าท่านจะลืมสิ่งที่นัยน์ตาได้เห็นนั้นและเกรงว่าสิ่งเหล่านั้นจะสูญไปจากใจของท่านตลอดชีวิตของท่านจงทำให้ลูกและหลานของท่านทราบเรื่องเหล่านี้การอัศจรรย์มีมากมายในอิสราเอลพระเจ้าทำและพระเจ้าอยากให้เอาเรื่องการอัศจรรย์หรือการช่วยกู้ให้รอดถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานด้วยพี่น้องคะดังนั้นวันนี้สิ่งที่พ่อแม่ต้องทำก็คือให้สอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกต่อไปเราจะไม่ย่อท้ออาเมนไหมคะ อาเมนนะคะและอย่างที่สองนะคะสำแดงถ้อยคำของพระเจ้าให้เขามองเห็นอย่างชัดเจนในข้อ8ถึงข้อที่9จงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญและคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์และจงเขียนถ้อยคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้านและที่ประตูของท่าน คนยิวทุกวันนี้นะคะ ที่ข้าพเจ้าเข้าไปดูในเน็ตอ่ะเขาก็ยังมีการอ่านโทราอ่านธรรมบัญญัตินะคะโดยเฉพาะออร์โธดอกซ์ใช่ไหมจะมีเหมือนกับว่าแยกออกไปตามความเชื่อนะคะก็จะมีที่เป็นสีดำอ่ะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาจะห้อยไว้นะคะเขาจะแปะเอาไว้ดังนั้นชายคนอิสราเอลนะคะจะต้องอ่านธรรมบัญญัติคนที่มีสติปัญญาหน่อยนะคะก็จะไปเรียนกับอาจารย์อีกทีหนึ่งดังนั้นทุกคนจะได้รับคำสอนจากพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าให้เอาถ้อยคำผูกไว้ที่ไหนบ้างคาดไว้ที่หน้าผากใช่ไหมผูกไว้ที่มือก่อนนะคะเป็นหมายสำคัญเพื่อจะเห็นตลอดเวลาหยิบมือยื่นมือทำอะไรก็จะเห็นตลอดคาดไว้ที่หน้าผากให้เป็นสัญลักษณ์นะคะเมื่อมองดูเราก็จะเห็นตลอดให้ลูกหลานเห็นตลอดและให้เขียนถ้อยคำไว้ที่เสาบ้านที่ประตูดังนั้น สิ่งที่เราเป็นผู้เชื่อเราต้องทำต่อไปก็คือพยายามหนุนใจลูกหลานให้เขา ได้อ่านได้เห็นถ้อยคำของพระเจ้าพี่น้องอาจจะแปะข้อพระคัมภีร์ไว้ที่หัวนอนที่ห้องน้ำหรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะเพื่อให้ลูกได้จดจำหรือเราอาจจะส่งข้อพระคัมภีร์หนุนใจลูกใน Facebook ใน LINE ใน Messenger ได้นะคะเพื่อว่าเมื่อพระคำพระเจ้าผุดออกมาเขาจะได้นึกถึงพระคำนั้นข้าพเจ้าจำได้นะคะน้องปอลูกของพี่เล็กเนาะ เขาบอกว่าหนูรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ดาส่งพระคัมภีร์ไปบางทีหนูเหนื่อยล้าจากการทำงานไม่เข้าใจกันกับเพื่อนที่ร่วมงานด้วยแต่ว่าเมื่อได้อ่านพระคำพระเจ้า เลื่อนมือถือแล้วก็ไปเจอเขาก็มีกำลังขึ้นดังนั้นก็หนุนใจพี่น้องว่าอะไรเล็กน้อยที่เราทำอ่ะเราอย่าคิดว่ามันสูญเปล่ามันอาจจะเกิดผลได้นะคะดังนั้นให้เราทำต่อไปให้เราเป็นแบบอย่างต่อไปนะคะจะนั่งจะลุกจะเดินจะทำอะไรเราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยเพราะว่าแบบอย่างที่ดีก็ดังกว่าคำพูดเนาะดังกว่าคำสอนนะคะ ค่ะจากพระคำของพระเจ้านะคะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ1ถึง9ได้บอกถึงลักษณะของครอบครัวที่จะดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้ประการที่1ก็คือรับและทำตามคำสอนของพระเจ้าอย่างแรกคือให้เรายำเกรงพระเจ้า2ให้ฟังและระวังที่จะทำตามเพื่อผลดี3ให้รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังนะคะแล้วก็สุดความคิดด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่4คือให้ถ้อยคำพระเจ้าอยู่ในใจเสมอและประการที่2คือเราจะถ่ายทอด คำสอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกหลานต่อไปก็คือให้เราฉวยโอกาสสอนเรื่องพระเจ้าให้ลูกหลานตลอดเวลานะคะตามสถานการณ์ต่างๆคือสอนต่อไปนะคะหนุนใจต่อไปอย่าท้อใจและสองคือให้เราสำแดงถ้อยคำของพระเจ้าให้เขามองเห็นได้ชัดเจนแต่เขาจะมองเห็นได้ชัดเจนข้าพเจ้าเชื่อว่าด้วยการที่แม่อาจจะคุกเข่าอธิษฐานสม่ำเสมอการที่แม่มาโบสถ์มารับใช้การที่แม่เปิดอ่านพระคัมภีร์นั่นแหละค่ะอาจจะเป็นภาพที่เขาจะไม่ลืมเลยและเมื่อเขาท้อใจเขาจะนึกถึง สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้วางแบบอย่างเขาก็จะหวนระลึกถึงพระเจ้าได้อาเมนไหมคะดังนั้นอย่าท้อใจให้เราทำต่อไปเนาะค่ะณเวลานี้เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน